Good morning, student. How are you today? I'm fine.
อ้าวเดี๋ยววันนี้เราจะเรียนรู้ไปกับเพื่อนๆที่อยู่ที่บ้านด้วยนะคะ วันนี้ครูยายจะให้เด็กๆทำอะไรเอ่ยเดี๋ยวครูยายจะพาเด็กๆสะกด แล้วเด็กๆก็จะรู้ว่าครูยายจะพาเด็กๆทำอะไรเอาเด็กๆมาสะกดตามครูยายนะคะ ขอเอียนอเขียน ตออามอตาม
คออำคำบออกอบอก เขียนตามคำบอกคำบอกวันนี้จะเป็นคำที่มีสระสระอะไรใครบอก
คุณยายได้ ใครจะเป็นคนเก่ง วันนี้เราจะเขียนคำที่มีสระอะไรเอ่ย3/1สระสระอะวันนี้คุณยายจะเอากี่ข้อคุณครูยายยังไม่บอกเด็กๆพร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
เอาให้มันเข้มแข็ง Are you ready? ผู้ชาย Are you ready? ผู้หญิง Are you ready? เราไปข้อที่หนึ่งพร้อมๆกันเลยค่ะข้อที่หนึ่งฟังนะคะ ข้อที่หนึ่งคุณครูจะให้เด็กๆวาดรูปต่อไปนี้ ให้เด็กๆวาดรูป a rabbit เด็กๆวาดรูปกระต่ายคนละหนึ่งตัว วาดให้เต็มช่องบรรทัดนะคะหนึ่งตัว เร็วเลย quickly ใครวาดเสร็จแล้วก็เขียนเครื่องหมายเท่ากับ
กออากะตออายตาย
No เดี๋ยวพี่ปื้มวาดรูปเสร็จแล้วเขียนเครื่องหมายเท่ารอ เดี๋ยวคุณยายจะดูนะเครื่องหมายเท่ากับ ต้องเขียนสองเส้นให้เท่าเท่ากัน ใครเสร็จแล้วก็เงยหน้าขึ้นค่ะ
เสร็จแล้ว
คุณยายจะไม่เขียนเองนะคะ เพราะว่าจะเขียนตามคำบอกนะคะ ใครเสร็จแล้วเงยหน้าค่ะ ไหนคุณปานโอเคปานเขียนตัวหนังสือที่สวยด้วยนะลูกนะ
เดี๋ยวเด็กๆได้ยินไหมจ๊ะกอเขียนลงไปเลยค่ะกอรออะกระ
ไปเลยค่ะ
กอ
ปอปลา
กอรอถูกแล้วค่ะกอรออะกระ
อา
เดี๋ยวไปตามคุณยายก่อนกอรออะกะ นี่ไงสระอะคะกอรออะกะ
กระ
ต่อไป
ไม่ทัน
ไปนะคะดูปื้มไม่ทันครับอีกแล้วปื้มก็เขียนสิกอก็คือกอไก่ก็ปื้มนั่งอยู่เฉยๆอ่ะครับรอ รอเรือปรอะกระ สระอะ ปรอะกะปรอะกะ ต่อไป ตออายอตายไม่เอกตายตอ เอาดูครูยายเฉลย ใครที่เขียนไม่ได้เหมือนครูยายแสดงว่าคนนั้นเขียนผิด นี่คือคำว่ากระต่าย อ้าวได้เหมือนครูยายไหมคะมองดูของตัวเอง
ได้ครับได้ครับ
ได้ไหมคะ
ได้ครั
อ้าว very good เลยครูออมสินหาย
บ
ปอเอาเปาไม่จัตวาเป๋า กระเป๋า ทีนี้เราไปข้อที่3กันเลยค่ะ เราไปข้อที่3อ้าว เป็น
สอ
ทอดไข่
ยางลบ อะไรนะ
เอาไว้สำหรับ
กระทะ
กระทะเอาเด็กๆวาดรูปกระทะ อ้าวใครจะบอกได้กระทะภาษาอังกฤษคืออะไรคะ
แคน
Pan very good เอาวาดรูปกระทะเลย
แคน
กระทะใบใหญ่หรือกระทะใบเล็ก
แคน
เด็กๆวาดรูป
อ่านว่าแคน
กระทะลงไป เดี๋ยววันหลังจะพาเขียนเป็นภาษาอังกฤษนะวันนี้เราเขียนเป็นภาษาไทยก่อนนะคะ
กอ
ทีนี้เขียนเหมือนเดิมเลยลูกปรอะกระเขียนลงค่ะปรอะกระเหมือนเดิมเลย ปร อะ กระเหมือนเดิมค่ะ
กอ
ปรอะกะนี่ถูกแล้วลูกนี่ค่ะเขียนปรอะกะลงไป ปรอะกะ ต่อไปทออะทะออกเสียงทอคือตัวอะไร ออกเสียงทอคือตัวอะไรทอทหาร
ทอทหารแล้วก็สระอาครับ
อุ้ย very good เอาเขียนเลยค่ะ
เขียนไปก่อนแล้ว
เรือครับ อ้าวเพิ่มเขียนไม่ถูกแล้วถูกหรือเปล่า
ก็อากะ
ปรอะกะทออะทะ
อาทะ
กระ
แบบนี้
ทะ ติ๊กตอก
นี่
เด็กๆตรวจคำตอบตามคุณยายไปเสร็จแล้วโอม ปิ้งเพียงเลย เสร็จหรือยังคะ
กอไก่อยู่ข้างหลังสระอาด้วยครับ
ไหนคะกอไก่รอเรือลูกเสร็จแล้วเด็กๆเขียนถูกไหมตรวจคำตอบตามคุณยายนะคะ เสร็จไหมคะเสร็จหรือยัง ใครเสร็จแล้วก็เอามือชี้ลงไปเหมือนเดิมค่ะ จะฟังเสียงคนเก่งกรอะกระ ทออะทะ กระทะ
กระทะ
Very good ต่อไปเราไปข้อที่ 4 กันเลย ข้อที่ 4 ใครจะตอบครูได้เป็นอะไรดีนะ
ไข่
ที่อยู่บนเสื้อ ที่อยู่บนเสื้อแบบนี้แบบนี้แบบนี้
กระดุ
กระดุม
ม
bottom bottom กระดุมกระดุมลูกวาดอย่างนี้ก็ได้ลูก เนี่ยลูกวาดกลมๆครับอย่างนี้ก็ได้กระดุมเนี่ย
เป็นวงกลมก็ได้
หรือจะวาดเป็นรูปสี่เหลี่ยมก็ได้ กระดุมมีหลายลักษณะลูก รูปสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยม ลายมิกกี้เมาส์ลายคิตตี้ลายม้าโพนี่
เป็นลายบวกด้วย
ครับวาดเลย
แล้วก็มีลายวงด้วย
โอเคค่ะ ปึ๊บเสร็จหรือยัง เสร็จหรือยังคะ ใครวาดกระดุมเสร็จแล้วก็เขียนคำว่ากรออักระเหมือนเดิมลูก
ก ร
กรออักระเหมือนเดิม
ดอ
โอ้ทำไมเก่งจังเลย อย่าเพิ่งไปก่อนเด้อ กรออักระไปก่อนแล้วก็เขียนถูกด้วย เก่งมาก ต่อไปฟังนะคะ เอาคุณยายเปิดแมสเด็กๆจะได้ฟังชัดเจนกรออักระต่อไปดอ ดออุมอดุม ดอ ออกเสียงดอคือตัวอะไรคะน้องแชร์ดอเด็ก very good เขียนลงไปลูก
ดอเด็กสระอูใต้ดอเด็กคะ
ดอ อุ มอดุม
ดออุมอดุม
เป็นอะไร
ก็อักกะดออุมอดุมกะดุม
ดออุมอดุมต้องเป็นอย่างนี้อุ้ยหนูอย่าไปสั่นสิเอาดออุมอดุมพี่ปื้มเสร็จแล้วเป็นคนที่หนึ่งดออุสระอุหรืออะไรดออุ มอมา แกงว่ามอม้าอย่างนี้ดออุมอดุม เยะ แล้วจะให้ตรวจคำตอบนะใครเสร็จแล้วจะให้ตรวจคำตอบนะ ใครเขียนถูก ใครเขียนผิดเดี๋ยวจะเฉลย ใครเสร็จแล้วเงยมองหน้าเลยติ๊กตอกติ๊กตอก ใครเขียนได้แบบนี้แสดงว่าเขียนถูก โอม เชิญค่ะตรวจคำตอบ
กรออักกะ
ตรวจคำตอบค่ะ
ดออุมอดุม
โอเค
มอดุม
โอเค เก่งมากเลย เก่งมากเลยค่ะ ใครเสร็จแล้วก็เอามือชี้ลงไปเหมือนเดิมเราสะกดไปพร้อมเลย ดูนะ A boy and a girl ช่วยกันสะกดแล้วเอามือชี้ที่ตัวหนังสือนะคะกรออะกระดออุมอดุม
ดอ อุ มอ
กระดุม
กระดุม
ต่อไปเราไปข้อที่เท่าไหร่แล้วคะ
5
ต่อไปเป็น number 5 คือข้อที่ 5 เรียกว่ากระดาน whiteboard เขียนเลยค่ะวาดเลยเป็นรูปสี่เหลี่ยม กระดานขาวก็คือ whiteboard ถ้ากระดานดำก็จะเป็นอะไร
กระดานดำก็จะ black
black อะไร blackboard
Blackboard Blackboard
เร็วๆ whiteboard blackboard
Blackboard
วาดเลยค่ะวาดสี่เหลี่ยมอย่างนี้เลยกระดาน ไหนคะ โอเคใครอยากทำกระดานวาดรูปกระดานแล้วเขียนตัว A B C ลงไปอย่างนี้ก็ได้นี่ได้หมดเลยลูกกระดาน
ภาษาไทย
ใครวาดเสร็จแล้วเขียนเลยค่ะปรอะกระไว้เลยปรอะกระ มายอมไปสิปรอะกระไม่ผู้ชายสะกดไปด้วย
ระ
เวลาลูกเขียนลูกปากสะกดมือเขียนจะได้เก่งๆก ก็เขียนกอไก่รอก็รอ
รอ
อะกะ
ดอดออะอา ดอ ดาน
เอาพี่ปื้มฟังคุณยายสะกดนะทีนี้ดอ อานอดานะเขียนลูกดอเขียนเลยค่ะดอ
ดอ
อา
เสร็จแล้ว
นอ ดานป้าดมีแต่คนเก่ง
ดออา
ๆนอนะคะไม่ใช่งอนะคะดออานอออกเสียงนอ นอ ครับผม แล้วคิมบอกนอหนูแล้วทำไมลูกเขียนมอม้าเขียนนอหนูคะกระดานป้าดจะมายอดเยี่ยมเลยลูกสาวลูกชายคุณยายเลยเอามือชี้เอาจะฟังเสียงเด็กห้องชิงทีนี้เอามือชี้ค่ะปรอะกะดออานอดาน
ดอ
กระดาน คุณยายลืมให้ตรวจคำตอบ
A B
นี่คือกระดานนี้นะคะ โอเคปี๊บกระดานกระดาน
กอะ กรออะกะ
อันนี้กระดานของเราจะเป็นแบบนี้ ลบได้นี่นะคะกระดานสมัยก่อนจะต้องใช้ชอล์กเขียน เวลาลบแต่ละทีฝุ่นฟุ้งเลย
ใช้ยางลบ ไม่ใช่ย้ายใช้
กระดาน
ยางลบนะ
หรือจะเอากระดาน
มันคือยาย
เขียวก็ได้
ครับ
กระดาษสีเขียวก็ได้
เออกระดานสีเขียวก็ได้ลูกสมัยก่อนเนาะอ้าวต่อไปข้อที่ 6
อาหารที่อะไรนะหมาก็ชอบแทะ กระดูกเก่งมากวาดรูปกระดูกวาดเป็นไหมคะกระดูก เอาวาดไม่เป็นเดี๋ยวคุณยายจะวาดให้ดูนะกระดูกภาษาอังกฤษคืออะไรนะใครจะเป็นคนเก่งเอาให้100เลยใครได้กระดูกภาษาอังกฤษคือ วาดเลยค่ะ No วาดให้สวยๆยังไม่ลงมือเลยกระดูกคือ bone bone กระดูกเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ รอเพื่อนหน่อยพี่ปื้มครับพี่ปื้มเก่งมากเลยสะกดไปเองเขียนเองได้แล้ว เด็กๆวาดรูปกระดูกแล้วก็เขียนเลยค่ะปรอะกระไว้เลยเหมือนเดิมปรอะกระสะกดเป็นเหมือนผู้ชายเหรอลูกปรอะกระ เสร็จแล้วเลยนะ คุณยายขออนุญาตเปิดแมสนะเด็กๆจะได้ฟังชัดเจนปรอะกระต่อไปดอดอคืออะไรเขียนเลยค่ะดอ อูฟังก่อนดอแล้วก็อูสระอูปากจูสระอูเหมือนขอไข่เล็กดออูกอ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 ดออูกอ ดู ใครเขียนเสร็จแล้วทวนคำตอบกับคุณครูยายอ้าวปิ้ง เชิญค่ะ เอาทวนคำตอบนะคะกระดูก กระดูก ทันไหมคะกระทันไหมคะ ค่ะ ครับผมครับผมป้าตัวหนังสือสวยดีมาก very good เลยโอ้แบบนี้ชื่นใจชื่นใจมากเลยค่ะเอาเด็กๆเอามือชี้ซิ boy and girl boy and girl มาสะกดพร้อมกันลูกพร้อมกันปรอะกระดออูกอดู กระดูก very good ต่อไปข้อที่เท่าไหร่แล้วเอ่ย ข้อที่7 number อะไร ข้อที่7เอาไว้สำหรับปลูกดอกไม้ เอาไว้สำหรับปลูกดอกไม้เป็นภาชนะเอาไว้สำหรับใส่ดอกไม้ในลูกเวลาเราจะปลูกดอกไม้ก็เอาดินใส่เข้าไปแล้วก็ดอกไม้เทเข้าไปอะไรคะผู้หญิงตอบกระถางผู้ชายตอบอะไร กระถางค่ะเอาเชิญวาดกระถางกระถาง วาดยังไงก็ได้ลูกกระถางมันมีหลายแบบวาดโลดเป็นรูเป็นอะไรไปก็ได้กระถาง กระถางใส่ต้นไม้เนาะปลูกต้นไม้กระถางไว้ปลูกต้นไม้ลูกกระถาง ใครเสร็จแล้วเขียนรอคุณยายเลยปรอะกระเหมือนเดิมปรอะ กระ แล้วก็เรียนหนูให้เขียนปรอะกระ
อ่านเอง
อ่านเองพร้อมกันเอาคำที่หนึ่งใครจะอ่านได้เร็วเสียงดังชัดเจนคำที่หนึ่ง
ตาย
กระต่าย เอาเราอ่านเป็นคำเลยสมมติว่าคุณยกคำนี้คุณยายยกคำนี้เด็กๆก็อ่านเป็นกระต่ายไปเลยนะคะคำที่สองอ่านว่า
กระเป๋า
กระเป๋า คำที่สาม วัว
กระทะ
กระอะไรลูก
กระทะ
คำที่สี่คือคำว่า ปิง
กระดาน
กระอะไรคะ
กระดาน
ต่อไปคือคำว่าดูใครจะเป็นคนอ่าน ปิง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 คือคำว่า ปิง
กระดู
กระดูกต่อไป
ก
ปิง
กระถา
เก่งมากต่อไป
ง
อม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 
กระรอก
กระดุม
กระอะไรคะ
กระ
กระอะไรคะ
กระดุม
กระอะไรเอ่ยกระดุม แล้วก็คำสุดท้ายคำสุดท้ายคือคำว่า
กระบุง
กระอะไรคะ
กระบุง
คือคำว่า
กระบุง
เก่งมากอ่ะตบมือตัวเองหน่อยค่ะค่ะเดี๋ยววันนี้เด็กๆพอแค่นี้ก่อนสำหรับคำที่มีสระอะนะคะ แล้วให้เด็กๆไปฝึกอ่านอยู่ที่บ้าน ฝึกทบทวนการอ่านนะคะสำหรับเด็กที่อยู่ที่บ้าน ฝึกอ่านแล้วก็ส่งคลิปมาให้คุณครูยายดูนะคะ แล้วเราก็จะมาเจอกันใหม่ในวันต่อไป สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย